และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับรายการพลพรรคนักปรุงครับรายการของเรานะครับจะทำของหวานค่อนข้างบ่อยอาจจะเพราะว่าส่วนตัวพลเองก็เป็นคนที่ชอบทำขนมด้วยนะครับถ้าเปรียบเทียบกันนะครับทำของคาวทำของหวานผมว่าของหวานนี่ยากกว่านะครับเพราะว่าของหวานเนี่ยฮะเปรียบเหมือนอ c เซสซอรี่เปรียบเหมือนเครื่องประดับก็คือไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรไม่ทานก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้าเกิดเราจะทานเนี่ยต้องหมายความว่าของหวานนั้นต้องอร่อยจริงๆต้องมีความโดดเด่นทั้งหน้าตาและก็รสชาตินะครับดังนั้นนะครับการทำของหวานจึงเป็นเรื่องที่ท้าทายในวันนี้นะครับผมเอาใจคนรักของหวานด้วยของหวานสี่รูปแบบที่มีรสชาติที่แตกต่างกันครับถ้าพร้อมแล้วเราเข้าไปพบกับหวานแรกของพลเลยดีกว่าครับ หวานเมนูแรกของเรานะครับจะเป็นของว่างที่สามารถรับประทานกับน้ำชาในช่วงบ่ายได้ด้วยครับนั่นก็คือสโกนครับแต่ต้องบอกว่าสโกนสูตรนี้เป็นสโกนที่แปลกที่สุดครับเพราะว่าส่วนประกอบหลักนอกจากแป้งแล้วก็คือ เซเว่นอัพ ครับแล้วก็ไวท์ช็อกโกแลตนะครับ เรามีผงฟูนะครับผงฟูเนี่ยใส่ลงไปผสมกับแป้งครับแล้วก็เกลือสักประมาณหนึ่งหยิบมือนะครับคนนิดนึงครับคนให้ผงฟูกระจายทั่วๆแล้วหลังจากนั้นก็ล่อนครับ เสร็จแล้วนะครับใส่ไวท์ช็อกโกแลตลงไปครับ คนให้ไวท์ช็อกโกแลตกระจายทั่วดีครับ หลังจากนั้นนะครับใส่เซเว่นอัพลงไปครับตามด้วยครีมครับผมแล้วก็คนครับผมคนส่วนประกอบทุกอย่าง กระดาษไขนะครับ เรานวดแป้งเยอะๆครับ เราตัดให้เป็นชิ้นตามที่เราอยากได้คนใช้ประมาณห้าเซนชุบ แป้งเยอะๆครับกดลงไปเลยครับ ก่อนที่เราจะนำเข้าอบนะครับเราจะทาครีมที่ผิวหน้าเล็กน้อยครับ เตาอบผมพร้อมแล้ว อบที่หนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเป็นเวลาสิบสองนาทีครับ พักให้เย็นลงนะครับอุ่นๆแล้วฮะพลโรยด้วยไอซิ่งครับ เหลือเชื่อมากครับ ส่วนประกอบไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะครับ รสชาติที่ออกมาเนี่ยกลมกล่อมมากทีเดียว เวลาที่เราทานครีมแล้วก็แยมสตรอเบอรี่เข้ากันได้ดีทีเดียวครับ และนี่ก็คือความหวานแรกที่พลภูมิใจเสนอนะครับ สโกนเซเว่นอัพและไวท์ช็อกโกแลตครับ พลซื้อพิมพ์บันช์เค้กมานะครับ ซื้อมานานมากแล้ว ยังไม่เคยได้ทำเลยนะฮะ พิมพ์เขาจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ครับ คือจะค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีรูตรงกลาง วันนี้เราจะมาทำบันช์เค้กกัน ซึ่งบันช์เค้กตัวนี้จะมีกลิ่นหอมเปรี้ยวๆนิดๆนะครับของ buttermilk นะครับ ซึ่ง buttermilk ก็คือเป็นเหมือนนมที่เอาไปหมักนั่นเองนะครับ แล้วก็มีรสชาติของบลูเบอร์รี่อยู่ในนั้นด้วย เพราะผมจะใส่บลูเบอร์รี่สดลงไปเยอะแยะเลย อ่ะก่อนอื่นทาเนยนะครับในเจ้าพิมพ์บันช์เค้กนะครับให้ทั่วดีนะครับ แล้วเราก็นำไปแช่เย็นก่อนครับ เอาละเห็นส่วนประกอบเยอะแยะอย่างนี้ไม่ยากง่ายนิดเดียวเองนะฮะพลก็จะใส่เนยลงไปก่อนเลยครับ เวลาที่เรามีไขมันสองตัวใช่ไหมครับ ซึ่งตัวหนึ่งคือเนย ตัวหนึ่งคือน้ำมัน ตีให้ไขมันทั้งสองอย่างเข้ากันก่อนนิดหนึ่งครับ พอน้ำมันกับเนยเข้ากันดีแล้วนะครับ เราถึงค่อยใส่น้ำตาลครับ แล้วเราก็ตีให้ฟูดีครับ ระหว่างที่เราคอยเนยกับน้ำตาลเข้ากันนะฮะ ไข่ไก่เราตอกไว้เลยครับ กลิ่นวานิลาที่พลใช้วันนี้นะครับ เขาเรียกว่า Pure Vanilla Extract Pure Vanilla Extract นั่นหมายถึงว่ากลิ่นวานิลาที่สกัดมาจากวานิลาแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะครับเวลาที่เราใช้เนี่ยเปรียบได้เหมือนกับการใช้วานิลาที่มาจากฝักเลยไม่ต่างกันนะครับ ใส่ลงไปในไข่เลยครับ หลังจากที่เราใส่แล้วนะครับ เราต้องตีให้เข้ากันครับ เวลาทำเค้กนะครับ ปาดข้างโถเป็นระยะระยะนะครับอ่า พลจะเปิดสปีดที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับ แล้วเราหยอดไข่ลงไปทีละนิดครับ พอเข้ากันได้ดีแล้วก็ใส่ลงไปเพิ่มครับ ของแห้งครับผม เรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์ เรามีผงฟูนะครับ มีเกลือ ส่วนประกอบเข้ากันดีนะฮะเดี๋ยวเราจะใส่แป้งลงไปครับตอนนี้ส่วนประกอบของตัวเค้กที่เหลือหลักๆนะครับเรามี buttermilk กับเรามีแป้งนะครับเดี๋ยวเราจะแบ่งใส่นะครับเราจะแบ่งแป้งเป็นสามส่วน buttermilk เป็นสองส่วนนะครับครั้งแรกนะครับเราก็จะใส่แป้งส่วนแรกลงไปก่อนครับ แล้วก็ buttermilk ครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ตีเบาๆครับให้เข้ากันครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับก็ให้เราหยุดเดินเครื่องครับ ใส่แป้งส่วนสุดท้ายลงไปครับ พอแล้วครับนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราตีต่อไปเนี่ยเราอาจจะเกินได้นะครับและที่เหลือเนี่ยครับเราใช้มือคนแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาใส่ลงในพิมพ์แล้วแล้วเราก็จะใส่บลูเบอร์รี่ลงไปด้วยเพื่อกันนะครับไม่ให้บลูเบอร์รี่เนี่ยจมลงไปอยู่ข้างล่างอย่างเดียวนะครับใส่แป้งลงไปเล็กน้อยครับเข้ากับบลูเบอร์รี่นะฮะ แล้วก็นำเข้าอบครับเราใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครับ พักเค้กครับให้เย็นในพิมพ์อย่างเงี้ยครับประมาณชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงครับ เดี๋ยวเรามาทำไอซิ่งง่ายๆนะครับ เราพักนะฮะสักครู่เดียวครับประมาณห้านาทีไอซิ่งของเราก็เซ็ตตัวแล้วครับ และนี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งของเค้กนะครับสวยงามน่ารับประทานไหมฮะคุณผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ได้นะครับกับเค้กอื่นๆที่คุณผู้ชมชอบโดยใส่เจ้าพิมพ์บันช์เค้กแพนเนี่ยนะครับแต่สำหรับสูตรอร่อยที่พลนำมาฝากในวันนี้นะครับก็คือบันช์เค้กบลูเบอร์รี่และบัตเตอร์มิลค์ครับ ทำของหวานนะครับที่มีรสชาติของมะพร้าวบ้างดีกว่าแต่มะพร้าวเนี่ยนะครับไม่ได้มาเดี่ยวๆครับมาคู่กับรสของมะนาวด้วยครับผมจะทำเค้กนะฮะเป็นเค้กลักษณะสี่เหลี่ยมเป็นบาร์เนี่ยตั้งชื่อว่าเค้กบาร์มะพร้าวจี๊ดจ๊าดแล้วกันครับเค้กตัวนี้จะมีสองส่วนนะครับส่วนล่างเนี่ยเป็นฐานเนื้อจะแน่นๆหน่อยนะครับส่วนบนเนี่ย จะอารมณ์ประมาณคล้ายเค้กคัสตาร์ดจะนุ่มๆหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเราเปิดเตาอบก่อนครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาครับใช้พิมพ์ ขนาดประมาณนี้นะครับเก้านิ้วคูณสิบสองนิ้วนะครับทาเนยแล้วก็รองกระดาษไขไว้นะครับส่วนตัวฐานนะครับทำง่ายมากไม่มีอะไรเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ย เรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีผงฟูเอาไปรวมกันก่อนครับ ใส่เกลือไปเล็กน้อยไม่ต้องเยอะครับ แล้วเราก็พักไว้ก่อนนะครับในอีกชามผสมหนึ่งนะครับเนยครับ ตีเนยให้คลายตัวเล็กน้อยนะครับใส่น้ำตาลลงไปครับ ไข่ไก่หนึ่งฟองครับ และก็กลิ่นวานิลานะครับเล็กน้อยครับตีให้เข้ากันครับ พอส่วนประกอบมีลักษณะเป็นครีมแบบนี้แล้วนะครับเราใส่แป้งลงไปครับ เข้าอบเป็นเวลา สิบห้า นาทีครับสำหรับชั้นฐานของเรานะครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมชั้นด้านบนเลยครับซึ่งจะเป็นตัวที่มีรสชาติของมะพร้าวแล้วก็มะนาวผสมอยู่ครับ ไข่ครับผม สี่ฟอง น้ำตาลทรายครับแล้วเราก็ตีฮะ ระหว่างนี้นะครับร่อนแป้งครับ เราร่อนแป้งเสร็จแล้วนะครับเราก็ใส่มะพร้าวอันนี้นะฮะเป็นมะพร้าวขูดฝอยป่นนะครับใส่ลงไปผสมกันครับ ขูดผิวมะนาวลงไปครับสองผลนะฮะ มะนาวสองผลนี้นะครับเดี๋ยวเราคั้นนะฮะ ในสูตรนี้นะครับเราจะมีใช้กะทิด้วยนะฮะเพื่อเพิ่มรสชาติของมะพร้าวกะทิเนี่ยติดบ้านไว้ได้เลยนะครับเพราะว่านอกจากที่เราจะทำอาหารคาวแล้วเรายังมาทำเป็นของหวานไม่ว่าจะเป็นแบบไทยหรือแบบฝรั่งอย่างนี้ก็ทำได้นะครับก่อนใช้ก็อย่าลืมเขย่ากระป๋องให้ดีนะฮะเราใช้ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิลิตรนะครับแล้วก็ตวงผสมกับครีมอันนี้เป็นวิปครีมนะครับ ลองมาดูไข่ไก่ของพลนะฮะ ตอนนี้ ได้ที่แล้วครับ หลังจากนี้นะครับเราไม่ใช้เครื่องแล้วครับเดี๋ยวเราจะใส่ของทุกอย่างลงไปครับผมก่อนอื่นใส่ครีมก่อนครับตะล่อมให้ไข่นะครับ เข้ากับของเหลวนะครับ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะครับให้มีรสเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดครับ เอาแล้วละพอเข้ากันดีแล้วนะครับส่วนประกอบสุดท้ายครับแป้งมะพร้าวแล้วก็ผิวมะนาวนะครับแล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ แล้วเราก็นำเข้าเตาอบ อบเป็นเวลา สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีครับเราต้องดูนะฮะว่าให้เขาสุกดีก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วครับ จะบอกว่านุ่มเป็นฟองน้ำเลยนะฮะเราจะพักให้เย็นที่อุณหภูมิห้องนะครับเขาจะยุบตัวลงเล็กน้อยนะครับ ด้านล่างนะครับก็จะเป็นตัวเค้กเนื้อแน่นๆด้านบนก็จะฟูนะครับเป็นเค้กที่รสชาติออกเป็นเหมือนคัสตาร์ดนะครับ แล้วก็มีรสมะพร้าวแล้วก็ความเปรี้ยวอ่อนๆจี๊ดจ๊าดนะฮะแบบน้ำมะนาวครับเอาละครับเป็นอีกหนึ่งความหวานที่เอามาฝากกันพลชอบแล้วก็การันตีเลยครับว่าให้ลองทำดูทุกคนถูกใจแน่นอนครับและนี่ก็คือเค้กบาร์มะพร้าวจี๊ดจ๊าดครับ หวานกันต่อนะครับเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะครับผมจะทำบราวนี่ครับแต่บราวนี่สูตรนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากช็อกโกแลต confectionery ที่หลายๆคนชอบนะครับที่มีชื่อว่า Snickers ครับผมจะนำแรงบันดาลใจจาก Snickers นะครับมาทำเป็นบราวนี่จะเรียกว่าเป็นบราวนี่ก็อาจจะไม่ถูกทีเดียวนะครับเพราะว่าตัวเนื้อของเขาเนี่ยไม่มีส่วนประกอบของผงโกโก้หรือช็อกโกแลตอยู่นะครับแต่จะมีช็อกโกแลตชิพอยู่มากมายทีเดียวครับ เอาละครับก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัวถั่วลิสงก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะต้องเอาถั่วไปอบครับสำหรับถั่วลิสงนะครับผมใช้ถั่วลิสงแบบเลาะเปลือกนะฮะเดี๋ยวเราจะเอาไปอบนิดนึงตอนนี้เตาอบตั้งเวลาที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเราอบสักสิบห้านาทีนะครับถั่วลิสงเนี่ยประโยชน์เขามีอยู่มากมายนะครับแต่เวลาที่เราเลือกซื้อเนี่ยอย่าไปซื้อที่เขาแบ่งขายนะครับซื้อที่มีบรรจุภัณฑ์ที่มิดชิดแล้วก็ดูสะอาดนะครับเพราะว่าเราจะต้องระวังเรื่องสารอัลฟาท็อกซินนะครับซึ่งไม่ดีต่อร่างกายของเราอย่างแน่นอนนะครับเราใช้ถั่วลิสงประมาณสักสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับแผ่กระจายทั่วๆแล้วก็นำไปอบครับ ถั่วที่เราใช้ไม่หมดนะครับคุณผู้ชมพลแนะนำว่าเราปิดให้มิดชิดนะครับ แล้วก็แช่ในตู้เย็นดีกว่านะฮะเวลาที่เราจะใช้ค่อยนำออกมาคั่วอีกทีหนึ่งครับสำหรับตัวบราวนี่นะครับ เราก็จะมีเนยนะฮะมี peanut butter ครับน้ำตาลทรายเราใช้ทั้งหมดสองชนิดนะครับมีทรายแดงแล้วก็ทรายขาวนะครับมีกลิ่นวานิลาเล็กน้อยนะครับ แล้วเราก็ตีให้เข้ากันครับ ระหว่างที่เราตีเนยกับน้ำตาลนะครับเรามาร่อนของแห้งกันก่อนก็ได้นะครับเบกกิ้งโซดานะครับผงฟูครับแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยนะครับประมาณครึ่งช้อนชา เราคนเล็กน้อยนะฮะให้กระจายกระจายทั่วกันหน่อยแล้วก็นำมาร่อนครับนี่นะฮะ อ่าแล้วละเราพักแป้งไว้ก่อนนะครับสำหรับตัวช็อกโกแลตชิพนะครับวันนี้ผมใช้ช็อกโกแลตชิพที่เม็ดใหญ่นิดนึงนะฮะเวลาที่เราทานเข้าไปเนี่ยครับเราจะได้กัดได้โดนตัวช็อกโกแลตชิพนะครับข้อดีของช็อกโกแลตชิพก็คือว่าเวลาที่เขาอบเนี่ยครับเขาจะทนความร้อนได้ค่อนข้างสูงนะครับเขาจะไม่ละลายผสมไปกับเนื้อนะครับแต่เวลาเรากัดเข้าไปเนี่ยเม็ดของเขายังมีความสวยงามเป็นลักษณะเหมือนหยดน้ำนะครับเราใช้ช็อกโกแลตชิพนะครับเดี๋ยวเราชั่งเลยฮะเราใช้สองร้อยห้าสิบกรัมกลับมาดูที่ เนยของเรานะครับที่เราตีกับน้ำตาลตอนนี้เข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปนะครับ ใส่ลงไปทีละฟองครับ เวลาที่ใส่ไข่ลงไปแล้วเนี่ยเราจะตี เบาๆนะครับพอเข้ากันดีแล้วเราใส่ตามลงไปฟองที่สองครับ ปาดข้างโถก่อนที่เราจะใส่ฟองสุดท้ายลงไปครับ เราเปลี่ยนภาชนะครับเพราะว่าภาชนะนี้เขาร้อนนะครับใส่เกลือนิดนึงครับให้มีรสชาติเค็มๆแล้วเราก็แบ่งออกมาสักร้อยกรัมนะครับเอาไว้โรยหน้าครับส่วนที่เหลือนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ลงไปในตัวส่วนผสมนะครับเราคอยให้เขาเย็นลงนิดนึงนะฮะผมก็บี้ๆนิดนึงให้ถั่วเม็ดแตกนะครับมาดูส่วนประกอบของเราตอนนี้นะครับว้าวเนียนฟูดีเลยใส่ส่วนประกอบของแห้งลงไปครับพอเราใส่ลงไปแล้วนะครับเราใช้ความเร็วที่ต่ำที่สุดครับ พอผสมกันได้ที่แล้วนะครับตามลงไปด้วยช็อกโกแลตชิพครับที่เราตวงไว้ ถั่วครับผม สุดท้ายนะครับมัสเมลโล่ครับ เราใช้ถาดขนาดเก้าคูณสิบสองนิ้วนะครับคุณผู้ชมแล้วเราก็ทาเนยเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ปูกระดาษไว้ครับ ทิ้งไว้ที่อุณหภูมิห้องก็ได้ครับประมาณสองชั่วโมงครับเย็นลงแล้วนะฮะเดี๋ยวเรานำออกจากพิมพ์นะครับ เรามาตัดให้เป็นชิ้นสวยงามครับ น้ำนะครับใส่น้ำตาลลงไปครับใส่เกลือนะครับหนึ่งช้อนชาอันนี้เราจะเป็น salted caramel นะครับเราต้มน้ำกับน้ำตาลให้เป็นคาราเมลนะครับ เอาละครับคาราเมลของเราสีเข้มแล้วนะฮะยกออกจากความร้อนนะครับพลใส่ครีมลงไปนะครับใส่ทีละนิดนะครับ พอใส่ครีมลงไปอุณหภูมิเขาก็จะลดลงนะครับพอลดลงแล้วเราก็ใส่ลงไปหมดเลยครับคนให้เข้ากันดีครับหลังจากที่ครีมละลายดีแล้วนะครับค่อยๆใส่เนยลงไปนะครับทีละเล็กน้อยครับ คนให้เนยละลายดีนะครับ เราทำให้เย็นเร็วขึ้นนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับคนที่อยากให้คาราเมลเซ็ตตัวนะครับก็นำไปแช่ตู้เย็นประมาณสักชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนะครับแต่คนที่อยากให้แบบคาราเมลนุ่มๆหน่อยก็รับประทานได้เลยครับและนี่ก็คืออีกรูปแบบความหวานที่คนที่ชอบหลงรักสนิกเกอร์จะต้องรักแน่นอนนะครับกับเมนูที่มีชื่อว่าบราวนี่สนิกเกอร์ครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับ หวานได้นะครับแต่ไม่จำเป็นต้องหวานทุกวันแล้วก็เลือกความหวานที่เหมาะกับสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับวันนี้หมดเวลาของพลพรรคนักปรุงแล้วครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ จะเมนูคาวจะเมนูหวานถ้าคุณคุณไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงสักเมนูเดียวนะครับแฟนๆ YouTube สามารถ Subscribe รายการเราได้เลยครับง่ายๆครับกดปุ่มนี้เลยครับ